ครับวันนี้ผมนาย Sarawin Kasinlerd บอลนะครับผมรหัส สองเก้าหนึ่ง จะมาสวดมนต์ความเพียรพระปิดตาลาวกับหลวงปู่ทวดนะครับผมวันที่ สิบห้า เดือน สิบสอง นะครับเป็นครั้งที่ สามสิบหก ครับ บัดนี้เป็นครั้งที่ สามสิบหก ตรงกับวันที่ สิบห้า เดือน สิบสอง ข้าพเจ้า Sarawin Kasinlerd บอลขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้าหลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่ศิลาบุญเดชหลวงปู่ศิลาต่อทั้งครูบาอาจารย์เจ้าผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีและขอเทพเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขอพระคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเจ้าทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตตลาคาฉันตุเทวตาสธัมมังมุลาชัสสะสุนันตุสักขโมกทังสักเคกาเมจรุเปคิริสิขารัตเตจันตริเควิมาเนทิเปรเทจะคาเมตุรวนาคาเนเคหาวตุมีเคเตภูมาเจนตุเทวาชรัทราวิสเมยกขันธวนาคาเตจันตาสันนิเกยังมุนิวระอจนังสัทโทเมสนันตุ ธรรมสนังกโลอายมทันตาธรรมสนังกโลอายมทันตาธรรมสนังกโลอายมทันตา ส่วนนำการติดที่คาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมุสสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสนังอัญญังพุทโธเมสนังวรังเอเตนะสัจจวจนะโสทิเมหุนตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังธัมโมเมสนังวรังเอเตนะสัจจวจนะโสทิเมหุนตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวจนะโสทิเมหุนตุสัพพทาสวดมหากรุณิโกนาโถติอาธิกาคาถามหากรุณิโกนาโถอัตถยสัพปานิยังปุเรตวาปรมิสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวจนะมหันตุสัพพุปัตตวามหากรุณิโกนาโถหิตยะสัพพปานิยังปุเรตวาปรมิสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวจนะมหันตุสัพพุปัตตวามหากรุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานิยังปุเรตวาปรมิสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวจนะมหันตุสัพพุปัตตวา มาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสกิสุหรติกมิลทุสมิงมหาวเนมหันตาภิกขุสังคีนะสถิงมจมัตหิภิกขุสัตติหิสัพเพหวะอรันตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตายปุยนะสันนิปจตาโหนติภควันตังทัศนายาภิกขุสังฆจะอรโคยตุนังสุทาวสกายิกันนังเทวนังเอตันโหสิอยังโหภควาสกิสุหรติกมิลวัตุสมิงมหาวเนมหันตาภิกขุสังคีนะสถิงมจมัตหิภิกขุสัตติหิสัพเพหวะอารันติหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตายปุยนะสันนิปจตาโหนติภควันตังทัศนายาภิกขุสังฆจะยานุนะมยังปิยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสินเกปัจจกคาถาปเสยมติอัตโขตาเทวตาเสธาปีนมะภรวาปุริโสสมิชิตังวาปะหังปสาริยะปสาริตังวาปะหังสมิชิยะเอวะเมวะสุทาวเสสุเทเวสุวันตนะหิตาภควโตปุระโตปัจจุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสังเกอิมังคาถาบาสิมหาสมโยโกนาสมิงเทวกายสมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมสมยังภคิตายวะอปราชิสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสังเกอิมังคาถาบาสิ ทัตตาภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุจุกัมกังสุสารทิวเนตานิคาเหตวาอินทริยานิลักขันติปานิตาติอันโหอปราเทวตาภควโตสิเกอิมังคาถังภาสีเชตวาคีรังเชตวาปริคังอินคีรังโอหจามเนชาเตจตันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติ อันโหอปราเทวตาภควโตสิเกอิมังคาถังภาสี เยเกจิพุทธังสนังคตาเสนเตคมิสันติอัปยภูมิงปหายามนุสันติหังเทวกยังปิปุริสันติติอันโหภควาภิกขุมันเตสิ เยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปจตาโหนติตถาคตังรัตนายะภิกขุสังคัญจะอเยปิเตภิกขเวเอหิสุงอติธรรมฐานังอารันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปจตาเอหิสุงเสนาปิไมหังเอตหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมฐานังอารันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปจตาภวิสันติเสนาปิไมหังเอตระหิเยจิสามิภิกขเวเทวกายมามานิกิติสามิภิกขเวเทวกายมามานิเทติสามิภิกขเวเทวกายมามานิตังสุนัตถะสาธุกังนามสิกโรธาปาติสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุปโตบัญญัติสงภควาตถะโวจัสสิโลกัมมุกัสสามิ ยะตภูมาตตติตา เยสิตาคิริขปรังมหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสันลีนาโลมหังสพิสัมบุโนอทานามนัสสาสุทาวิปัสสันนามนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาบิโนทเวตโตอมานยิสนาสาวเกสาเนเตเทวกยาภิกันตาเตวิชาตาภิกขโวเตจะอัตวมะกะลุงสุตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอนุสนะทัสนังอภิยสตมัทขุง สหัสสังอัฏฐสริงตตังเอเคสาสานังอมนุสนะมัทสงอภินันตมัทขุงทิสาสภาพุตาหง ปัญจสัพพังอภิญญะวะขิตนาจักุมาโตอมันยิสถาสาวเกสาตเนเต เทวกยาภิกันตาเตวิชาภิกโวเยวหังกิริสามิ คิราหิอนุปุปโสสัตตสาสาวยาคาภูมากาปิรัตวาอิทิมันโตชิติมันโตวนะอุตตสัสสิโนโมทัมมานาอภิกาโมภิกนังสามติงวนัง ชาสหัสสาเหมวตายาคานตาวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนะอุตตสัสสิโนโมทัมมานาอภิกาโมภิกนังสามติงวนังสาตาคิลาติสาสายาขานตาวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนะอุตตสัสสิโนโมทัมมานาอภิกาโมภิกนังสามติงวนัง อิเจเตโสระสาสายาขานตาวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนะอุตโตยัสสิโนโมทัมมานาอภิกาโมภิกนังสามติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานัตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทัมมานาอภิกโมภิกนังสามติงวนัง กุมพิโรชาเอโกเวปุสสะนิเวสนังปิญโยนังสตสาสัง ยักขนังพิรูปาสติกุมพิโรชาเอโกโสภาคสามติงวนังปุริมันจติสังราชาทัตตระโทปสาสติ คันพนังอธิปติมหาราชายัสสิโสพุทธปิทัสสะภาโว อินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตนะอุตตสัสสิโนโมทัมมานาอภิกโมภิกนังสามติงวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติภูมิพลังอธิปติมหาราชายัสสิโสพุทธปิทัสสะภาโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตนะอุตตสัสสิโนโมทัมมานาอภิกโมภิกนังสามติงวนัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสิโสพุทธปิทัสสะภาโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตนะอุตตสัสสิโนโมทัมมานาอภิกโมภิกนังสามติงวนังอุตตรัญจติสังราชากุเวโรตปัสสาสติยัคขานังอธิปติมหาราชายัสสิโสพุทธปิทัสสะภาโว อินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะอุตตสัสสิโนโมทัมมานาอภิกโมภิกนังสามติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตะโถปัทคิเนนะวิรุณโกปชิวนะวิรูปักโขกเวรอุตรังทิสังจโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาธนรามนาอทังสุวเนกาปิโรทเว เตสังมยาวิโนทาสาคูญานิกาสถามยากุเรนถูเวเกนถูวิภูจับวิภูโตสหจันทโนกามเสนโหจะกินุคันถุนิคันถุจับปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันธโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยตสาอิติจันยีจราชโนคันธภาสหราชุพิโมธมานาอภิกมุงภิกุนังสมิติงนัง อนาคูนาปสานาคาเวสาราสหตตกากรรมรสนาอาคูปยคาสหยาดิพิยามุนาทัตตถาจะอาคูนาคายสติโน เอราวันโนมหานโภโสปะคะสมิติงวนังเยนะคะราเชสหสารันติทิพาทิชาปคีสุจักปูหายสเตวนามัชฌปตาจิตราสปนาเตสานามังอภยันตทานาคราชานมาสีสุปนโตเขวมากาสิพุทโธสนาหิวจาหิอุปหยันตานาคาสุบรรณาสนะมสุพุทธังจิตาวชิหเทนะ สมุทังอสุราติตาภาตโลวัสวะเตเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลคัญชามหาวิสมาอสุราธนเวคสาเวปจิติสุติจิจักปหารตมุจีสหสตัญจับวิปตนาพเวโรจนามกาสนหิตวาบลิงเสนังโลปทามุปาขมุงสมัยสานิพัตันเตภิกุนังสมิติงวนัง อัมโพจเทวาปตวีจเตโชวโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวาสโมจยสสาสห เมตตากรุณากายิกาคุเดวายสติโนทัตเตสหกายสัพเพนะตะวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะอุนโตสติโนโมทัมมานาวิกมุงภิกนังสมิติงวนังเวนทูจเทวาสาลีจะอัสมาจทุเวยมาจนะสูปนิสาเทวาจนะมาคุบุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคุบุรคิตานักขัตานิปุรคิตวาอาคูมันทวาราหกาวสนังวาสโวเสโถสโกปะคาปุรินโททัตเตสหกายสัพเพนะตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะอุนโตสติโนโมทัมมานาอภิกมุงภิกนังสมิติงวนัง อถาคูอถาคูเทวา สดามังกีสิขาลิวะอริตกาจโรธาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวัสวะเนสิโนทัตเตสหกายสัพเพนะตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะอุนโตสัสสิโนโมทัมมานาวิกมุงภิกนังสัมติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาขิทาปุสิกาอาคูอาคูมโนปรุสิกาอัตาคูหริโยเทวาเยจโรหิตาวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัตเตสหกายสัพเพนะตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะอุนโตสัสสิโนโมทัมมานาอภิกมุงภิกนังสัมติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูวิคนาสาสหโอตตะไคหะพระโมขาคูเทวาจักนาสถามตาหารกัจฉามิสกาจยสัสสิโน ทนยังอาคาปชุนโนโยดิสาอภิวัสติทัสเตสหกายสัพเพนะตะวนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวนะอุนโตสัสสิโนโมทัมมานาอภิกมุงภิกนังสัมติงวนัง เขมิยันตุสิตายามากตกาจะยะสัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาชุตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอถาคูปรณิมิตาทัสเตสหกายสัพเพนะตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะอุนโตสัสสิโนโมทัมมานาอภิกมุงภิกนังสัมติงวนัง สัทเถเตเทวนิกยาสัพเพนะตะวนิโนนามันวเยนะอากันจุงเจจันเยเสสาสห โอทชาติมัคคีรังโอคตินะอนาสวังทัคเคโมคตรังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุพมมาปรมโตจปุตตายทิมโตสหัสนาโกมโรติโสจะโสภคาสมิติงวนังสหัสโพมะโลกนังมหาพมาทิติสติอุปวโนชุติมันโตพิสมากโยยสติโสเทสะอิสราอาคูปเจกวะสวัติโนเตชะจัปโตอาคาหริโตปริวริโตเตตเพพิกันเตสินเทเทเวสพมะเกมารสินาภิกามิปันสาคณสัมมันนิยังเอตาคณถาคณถา หาเขนะพนมัตถุโวสมันตาปริวาริธามโวมุจิสักกุจินังอิจิตถะมหาเสโนกันเสนังอเปสยิปานินาตละมหาจัตสังคมะเพลวังยถาพุสโกเมโคธนะยันโตสาวิตุโกทาโถปทวติสังกุโทอัสยังวเสตัญจะสัพพังอภินยะวะกิตนันจักกุมาโตอมรยิสถาสาวเคสาสเนเตมารเสนาภิกันตาเตวิชาภิกโวเตจะอัตตปะมะกันลงสุตวาพุทธศาสนังวิตลกิปะกามงเนสังธรรมปิอิชยุงสัพเพวิชสังขมาพยาติตายสัสสิโนมุตติสหบุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ ปุจุลชยปรกรนะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยะธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานรายปรเมสุราสิทธิพมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคาคาจะสพมะชยปสิทธิวันตุเต เชะเชะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาที เชะเชะคโครตนนิสัยนิไรสายเสนะมิโรราชนราปรานิชี เชะเชะคัมภีรสมพีนาเคนทนาคีปิศาจภูตากาลีนะเชะเชะทุนิมิตาโลกีเชะเชะสิงคีสุธาธานามุขชาเชะเชะวรุณมุขสาตาเชะเชะจำปาทินาคากุรคันถกเชะเชะราชพลนัตุลงสุภะผู้ชงสิหะยะขะทีปาเชะเชะวรุณมุขยาตาเชตาชิตาเจนารีปุณสิทธินารี เชะเชะสุขาสุขาชีวีเชะเชะธนีตเลตถาสุชายาเชะเชะ ธรณีสันติสทาเชะเชะมังกราชลัญญาภอเขเชะเชะวรุณยักเขเชะเชะลักกเสสุระภุชะเตชาเชะเชะพมเมนทัคนาเชะเชะราชาธิราชสาชัย เชะเชะบัทวิงสัพพังเชะเชะอาราหันตาปเจกาพุทธสาวังเชะเชะมเหสุโรหาโรหรินเทวาเชะเชะพมาสุรโขเชะเชะนาโควิรุณโกวิรุปโขจันทิมาลวิ อินโทจะเวนะเตโยจะ กุเวโร วิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาระวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอาคิวโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตรัตโปอัทรสมาเทวติสาปัสสะอาทโยอิติโนสาวกาสปาเชะลาโมปันตุเตเชะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปโรจะเชยกังเอเตนะชยเตชนะเชยโสถีวันตุเตเอเตนะพุทธเตชนะโหตุเตเชมังคลังเชยปิพุทธศาสนาโตอายังมัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมภริมันเทปโมทิตาเชยตถาพมะคณามเหสิโนชยปิพุทธศาสิริมโตอายังมัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมภริมันเทปโมทิตาเชยตถาอิทัคนามเหสิโนชยปิพุทธศาสิริมโตอายังมัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมภริมันเทปโมทิตาเชยตถาเทวคณามเหสิโนชยปิพุทธศาสิริมโตอายังมัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมภริมันเทปโมทิตาเชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชยปิพุทธศาสิริมโตอายังมัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมภริมันเทปโมทิตาเชยตถานาคคณามเหสิโน
อืม
ชยปิพุทธศาสิริมโตอายังมัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมภริมันเทปโมทิตาเชยตถาสัพพมคณามเหสิโน เชยันโตปุริยามุริสักยานังทิวัตโนเอวังสวังเชโยโหหิ เชสุชมังคะเลอปาชปัลลังเกติเตวิราภิโปคะเลอภิสเกสัพพพุทธนังอภพโตปุมรติสุนัขตังสุมังคลัง สุปปาตังสมุทิตังสุขโนสมุหโตจะสุทังพมะจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังมันทักขินังมโนกัมมังปณิเตปทักขินาปทักขินานิ กัตตนะอปันตเถปทักขิเนเตอัตถถาสุขิตาวิทุหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโล โอทะสหสเพหิยติภิสุนันตุพนโตเยเทวาอสมิงทะเลอธิคตาทิขายุกาสทาโหนตุสุวิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตนังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัตนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกะเลปวัสสันตุวัสสังวสาวราหกาโลคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจัสสัพพทานจายาสุขังปิตาสุขังอรหันตุยถาระหัง ปฐมนิยมสุตตัง
อันนี้ทำเองใช่ไหม
เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตตาโคภควาภิกขุมันเตสิ
สองทุ่มหนูคิดว่าพี่ออกมาแล้วนะ
ภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภโตปัญญโสสุงภควาอิทโวจะ
และไม่ได้กินแน่
อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชิติอภิสัมเมติ
ๆใช่เพราะว่าหนูเพิ่งตื่นไง น่าจะหลับไปตอนสิบเอ็ดโมง
อภิสัมพุชิตวะอภิสัมเมตวะอจิคติเทสติปัญญเปติปันทเปติวิวรติวิภัสติอุตานีกโรติสพเพสังขาราอนิจจาติ
รู้สึกเพลีย
อุปทาเวตภิกขเวตถาคตานัง
ๆพอเปิดแอร์เท่านั้นแหละก็หลับยาวเลย
อนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสพเพธัมสังขาราทุกขาติอตังถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญเปติปันทเปติวิวรติวิภัจติ
ถ้าไม่ปิดประตูห้องมันไม่เงียบนะ
อุตานีกโรติสพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปันทเปติวิวรติวิภัจติอุตานีกโรติสพเพธัมมาอนัตตาติอิทะมะโวจะภควะอัตถมนาเตภิกขุปโตปฏิตังอภินันตุนติ
ตอนมาให้ดูมันก็แดงมา ไข่เจียวหน้า
อุปเจกรตคาถา อติตังนันวาคมยะนปฏิกังเขนะคตังบุคคลใดไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยความอาลัยและไม่พึงพึงวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยัตถยปะหีนันตปนาจะนาคตังสิ่งใดเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งใดเป็นอนาคตก็ยังไม่มา
ตั้งค่ะ
ปัจจุปนัญจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติสังหิลังอสังกุปังตังวิธานุดุหเย
ไปกินข้างๆชำ
บุคคลใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งเขาไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้เชวกิจมาตปังโกเชียมันนังสุเวความเป็นเป็นกิจต้องทำวันนี้แค่โลกความตายในวันพรุ่งนี้
ร้อยหนึ่งหรือเปล่า สั่งกะเพราหมูกรอบ
นะหิโนสกาเลนะมหาเสนามัจจุนาความความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา
ต้มยำ
เอวังวิหาริมาตปิงอโหรตะมตาหิตังตังเวปเจกรตโตติสันโตอาจิคเดมุนิ
แต่ดูมีความ
มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกบุคคลผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้มีเป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชื่นชม สวดธรรมสังเวคปัจจเวคณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป
กระทะมันไม่แดง
สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจ
มันร้อนเป็นข้าง
และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นทุกข์ทนยากเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตา
ๆมันไม่
สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราของตัวของเรา
ถ้ากระทะเคลือบนะ
อัตถุวังชีวิตตังชีวิตของเราไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนภวัสสังมยามริตัพพังเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเราเป็นความตายเป็นที่สุดรอบ
มันเป็นอย่างเงี้ย ชอบเนี่ยแบบ เหมือนมันไม่ ไม่ ไม่กรอบอ่ะ ใช่ไหม
ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง
ไม่น่าจะกรอบพี่ก็เลยขยุกขยุยขยุกขยุย
วัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ตั้งอยู่นานอปิตะวิญญาโนครั้นตัดจากวิญญาณจุโถเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงครังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนเนื้อถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิตวานิโรชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวุปัสสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายนั้นเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริสุจะมริสเดที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเทวหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย เมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสพเพหิปัตตหิกตังปุญโญอนุโมทันตุเตชนันตุพนโตเยเทวะอาสมิงทาเนอธิกตาติคายุตาสทาหนตุ สุขิตาหนตุทุขาปุญญันตุมาตาปิตาสุขิตาหนตุทุขาปุญญันตุสพเพยติกาสุขิตาหนตุทุขาปุญญันตุสพเพอายติกาสุขิตาหนตุทุขาปุญญันตุสพเพปิสาสพเพยคาสพเพเปตาสุขิตาหนตุทุขาปุญญันตุสพเพอาจาริยุปัจฉยะสุขิตาหนตุทุขาปุญญันตุสพเพนักขันตานิสุขิตาหนตุทุขาปุญญันตุสพเพเทวาสุขิตาหนตุทุขาปุญญันตุสพเพสามตินางสมิชันตุโว บทสวดหลวงปู่ทวดนะโมวิตโตอาคันติมยะอิทิภควานะโมวิตโตอาคันติมยะอิทิภควา
มีมาตั้งแต่เช้าไม่รีบกลับบ้าน ไม่รู้ว่าจะไปกินกี่โมงยัง
นะโมวิตโตอาคันติมยะอิทิภควา
ไม่รู้
ปฏินาคาถา
เกิน
ยะเทวตาสันติวารวาสนีทุเปคะเลปฏิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทานนะพันโตพุทธตาโสเถงกรณะวิหารมันทะเลเทราจมัชชาน วาภิโคสรามิกาธนปฏิอุปาสกาคมาจติสานิคมาจอิสระสปนะพุตาสุกิตาพันตุเตชราผู้ชายเยปิจะอัฏฐสัมภวาสังเสรชตาธรโมปาริกานิยานิยังธรรมวรังปจเตสเปปิทุกขสักกรุนตุสังยังทาตุจิรังสดังธรรมโมธรรมตราจะปุคลาสังโฆหนตุสมโควะ
อะไร
อัตยะจะหิตยะยัมเหรคตุสัทธโมสัพเพปิธรรมจริโนวุติงสัมปปุเนยมะธเมอริยภเวทิเตปัสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนธรรมทานังปริชันโนกะเลเทโวปรสุติวุฒิภายะสตนังสมิทาเมตุเมทนิง มุตตาปิตาจะฉันนิจังขันติปุตกังเอวังธรรมินะราชโนปชังลคันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขาปตานิทุกขาพยาปตาชนิพยาสุขปตาชนิสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตตาอัมเหหิสัมปตังมัญญสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปติสิทธิยาธนังทนันตุสัพพยะสีรังรักขตุสัพพทาภาวนาพิตาโหนตุขจตุเทวตาคตาสุมงคลคาถาหุตุสปังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสเทขันตุนิรันตรังโหตุสปังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสเทขันตุนิรันตรังโหตุสปังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสเทขันตุนิรันตรังสเพพุทธาปรปตาปัญเจกันยังพลังอาตันเตชะอคัมนามิสัพพโสสเพพุทธาปรปตาปัญเจกันยังพลังอรหันตันเตชะอคัมนามิสัพพโสสเพพุทธาปรปตาปัญเจกันยังพลังอาตันเตชะอคัมนามิสัพพโสสเพพุทธาปรปตาปัญเจกันยังพลังอาตันเตชะอคัมนามิสัพพโสสเพพุทธาปรปตาปัญเจกันยังพลังอรหันตันเตชะอคัมนามิสัพพโสสเพพุทธาปรปตาปัญเจกันยังพลังอรหันตันเตชะอคัมนามิสัพพโสสเพพุทธาปรปตาปัญเจกันยังพลังอรหันตันเตชะอคัมนามิสัพพโสสเพพุทธาปรปตาปัญเจกันยังพลังอรหันตันเตชะอคัมนามิสัพพโสสเพพุทธาปรปตาปัญเจกันยังพลังอรหันตันเตชะอคัมนามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาชีพอันชอบธรรมความไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวทุกวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอนุเดชได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ